ช่วยค่ะตบดีดดิดีดสิเร็วๆเดี๋ยวไปเอาไม้ให้เร็วๆ วอวชปาิปันเนะปาะวตรชาวกะังคฆยายะปาติปันนะาะวตรชาวกะังคฆสามีสาปตาสามีจิปตปันนะาวัตรชาวกะังคยาดิทัง ชาวันกสังคืออาวนนเยอะป้าวนนเยอะอาขี้นเยอะ